มาเลยอะฮะ หรือว่ายังไง โดนบังคับอ๋อไม่เป็นไร
นี่เป็นของโรงเรียนนี้หรือว่าของไม่ใช่ของโรงเรียนนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ มาอีกโรงเรียนหนึ่งโอเค
โอ้ก็ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้นะโหเล่นเพราะมาก
ใช่ค่ะมาด้วย ค่ะ
นะฮะก็วันนี้นะครับ3 ปีนะฮะก็ตั้งแต่จัดกิจกรรมมานะครับตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ก็ มีความสุขมากนะครับผมฟ้าฝนแดดอะไรเป็นใจให้หมดเลยไม่ได้ร้อนมากอะไรยังไงนะฮะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากันเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
นะครับผมก็ อาหารอร่อยด้วยนะ
ใช่
มาจากแต่ละจังหวัดด้วยทำด้วยใจเลยนะครับผมชื่อร้านแต่ละร้านนี่ก็แบบว่า โอ้โหเลี่ยนมากนะ
ตั้งกันเอง
<laughs> หวานมากนะชื่อร้านแต่ละร้านนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับก็ ไม่รู้พูดอะไรอ่ะพูดต่อ
อ๋อ ก็ จริงๆก็พูดทุกปีแหละค่ะก็ขอบคุณทุกปีแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่แบบมาทุกงานคอยให้กำลังใจพวกหนูทั้งสองคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะที่แบบว่าคอยสนับสนุนจริงๆเลยก็มาจากหลายที่มากๆนะคะต้องแบบจองตั๋วรถมาแล้วก็ไม่ได้มาสบายด้วยค่ะมาเจอฝนตกต้องมาทำกับข้าวให้ทุกคนกินกันก็ถือว่าแต่ทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะพวกเราก็มีความสุขด้วยอะไรนะ อ๋อแขกรับเชิญคนนั้นนะคะบัตร 5,800 เห็นไหมคะ บัตร VIP นะคะจริงๆวันนี้น้องพิมมี่ต้องขึ้นเวทีแต่ว่าขนหมูสเต๊ะอยู่ก็เลยไม่ทันนะคะ ชุดนี้เตรียมจะขึ้นเห็นไหมน้องไม่ถ่ายเลยไปทักน้องอ่ะดูเห็นไหมล่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอบคุณกันต่อเห็นไหมพานอกเรื่องเห็นไหมล่ะแล้วก็ขอบคุณครูปุ้มกับครูกองนะคะที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่โอ้ยคัดเลือกกันเข้ามานะคะถ้าคุณครูไม่คัดเลือกพวกเราก็ไม่ได้เข้ามาประกวดแล้วก็ไม่ได้ให้ทุกคนโหวตนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็อยากจะ
นี่ที
ทีม Voice
มไบร์ท คุณปุ้มทีมเนท
ใช่เป็นทีม Voice
ทีม Voice
ใช่ค่ะทำให้เรา เป็นไรคะแพ้ผงชูรส
เออ
ไม่จริงๆวันนี้ที่บอกว่าวันนี้คิดแล้วคิดอีกว่าจะไม่มาแต่พอเห็นอาหารที่ส่งไปแล้วมา เพราะอาหารจริงๆนะคะตามมาเพราะอาหารจริงๆค่ะก็ไม่ได้หนีไปไหนเลยจริงๆค่ะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าติดต่อตลอดขนาดนี้นะคะเราทำงานค่ะไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะคะวันนี้เขามาจัดเต็มกับอาหารนะคะเขาคิดค่าเสียหายกับอาหารในวันนี้ค่ะที่เราไปใช้โรงเรียนในวันนั้นต้องขอบคุณสถานที่จริงๆค่ะทำให้เราได้ส่งงานอาจารย์ได้รับคำชมแล้วก็คุณครูกองนะคะได้รับคำชมจากอาจารย์ด้วย ใช่ขอบคุณจริงๆขอบคุณครูปุ้มด้วยนะคะที่สละห้องสอนให้เรานะคะได้ไปอยู่ห้องเล็กๆสอนนักเรียนห้องเล็กๆพวกเราต้องจะได้ใช้ห้องใหญ่นะคะขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่งี้ไปตลอดอีกหลายๆปีนะคะปีหน้ามาไหมคะ แล้วปีหน้าหน้ามาไหมคะ แล้วปีหน้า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 มาไหมคะ
พอไหม
เอาย้ำไง
เดี๋ยวเราค่อยพูดปีต่อปีไง
อ๋อโอเค
ก็เหมือนดูตารางงานค่อยดูวันต่อวัน
ไม
นะ
ไม่ใช่ก็อยากจะเช็คหน่อยเช็คก่อนไงเราค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห หมดสัญญาแล้วมั้ง
จะอยู่เปล่าอ่ะ ไม่จะอยู่จนถึงพวกหนูหมดสัญญาเปล่า อะไรนะคะ อ๋อ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เอานะก็ขอบคุณทุกคนละกัน <laughs> เปลี่ยนเรื่องซะเลย
เดี๋ยว เปลี่ยนผับไม่ทันนะคะช่วงนี้นะคะค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะวันนี้เตรียมงานมาโอ้เยอะแยะมากมายนี่เตรียมตั้งแต่ใน OPV เตรียมตั้งแต่
ใช่ คลิป
ไหนนะที่
ตั้งแต่คอนนุ่น
ตั้งแต่ไหนนะที่บอก
คอนเสิร์ตมาเรื่อยๆเลยถ่ายมาเรื่อยๆเลย ช่วงหนังไบด้วยใช่ไหมคะ
ช่วงหนังไบเลยอ่ะนานเหมือนกันนะตอนนั้นขอบคุณมากนะครับทีมงาน นะแล้วก็ ทุกฝ่ายเลยนะวันนี้นะครับผมสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมวันนี้นะฮะดีใจมากๆนะครับก็หวังว่าปีหน้าได้มาเจอกันใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับ
รักพวกเราไปนานๆนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทุกคนคงจะอยากรู้ว่า1095คืออะไร
ได้หวย
อย่ามา พูดความจริง
ได้หวย
แล้วหวยอะไรแล้วไปหูแดง พูดมา ถามเนสเอ้ย ใบเป็นคนคิดมา เอาเนสเป็นคนคิดเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อย่างนี้โยนชนะ ไม่เน่เป็นคนคิดตัวเลขแต่ไบร์ทเป็นคนคิดร้านอาหาร
1095คือ เอาโน่นคิดตัวเลขเดี๋ยวโน่นคิดตัวเลขนี่คิดร้านอาหาร อ่ะแล้วมันแปลว่าอะไร
ก็แค่นั้นแหละ
อะไร ก็แค่นั้นเลย อะไร ไม่เลขสี่ตัวไม่มีหวยแกอย่ามามโน
พอแล้ว
พอแล้ว ไม่อยาก เขารอบสามปีดีเองไงเอาปอมมา แต่ได้ เฉยเฉยเนี่ย แค่นี้ก็แล้วทำไมต้องคิดนานอ่ะ ทำไมตอบไม่ได้ มันร้อนมันเกี่ยวไหมอะไร คุมเกินไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะตอนนี้ขออนุญาตอ่ะนี่คือเงินที่ครูปุ้มนะครับจากการที่ทานอาหารวันนี้นะฮะแล้วยังไม่ได้เอาขึ้นรถนะเดี๋ยวรอเป็นโตมาแล้วเป็นโตมาครูปุ้มเป็นโตมาแล้วก็มีแม่ๆด้วยนะครับสมทบมอบให้
อ๋อ
ไปจดทะเบียนทุยไม่ใช่ให้มอบให้กับเด็กๆอ่ะหนูมอบให้เด็กๆที่ครูร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ คุณครูใส่ไป100เมื่อกี้เอา ถ้าเป็นเท่าไหร่ครับสรุป 4,600 บาทค่ะเดี๋ยว 46 ถ้า57มันต้องเพิ่มเท่าไหร่
1,100 1,100
เท่าไหร่นะ1,100เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้อีก1,100
1,100
เป็นไงล่ะ
โอ้สีกระเป๋า
หมูสะเต๊ะเอาไปให้หมดเลย
เดี๋ยวคุ้มเลยนะ
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวก็ขนไปทั้งโต๊ะทีเนี้ย
ทำบุญทำบุญทำบุญวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ใส่ซองให้ไหมหรือว่า
ฮะ
ให้เลยนะคะให้พี่
หมดตูดแล้ว
ให้น้องคนนี้เราเป็นตัวแทน
ให้น้อง
ขอบคุณนะคะปรบมือให้น้องๆเขาหน่อยค่ะ
โอ้โหดูสิแม้แต่น้องยังสูงกว่าเลยทีเดียว อะไร ปรบมือ
สูงจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไบเนสแล้วก็ ต่อไปนี้ อยากจะบอกไบเนสว่าความรักที่แม่แม่ BN มีให้นะคะ มีให้กับไบเนสไม่ต้องการเวลาอะไรเลยค่ะ นะคะ มีให้ไบเนสทุกวันและก็ตลอดไปนะคะ
รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร เนี่ยค่ะ สุดที่เธอเพียงสบตา แค่วินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ถึงหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา ที่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ กับเธอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกไปทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ ฉันหัวใจ วันเวลาแค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ใจ เมื่อพบเธอ ไม่ เห็น
และหลุดไปทันทีที่สบตา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ